คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูหอพักนักศึกษาทุนตุรกี เรามาดูกันนะครับว่าหอพักของเขาเนี่ยเป็นอย่างไร ห้องหนึ่งอยู่กันกี่คน ทำอาหารได้หรือไม่ มีแอร์หรือไม่ มีน้ำอุ่นให้อาบหรือไม่ และบรรยากาศโดยรวมเป็นอย่างไร คลิปนี้ผมจะพามาดูแบบละเอียดกันครับ อย่าลืมกดติดตามทั้ง YouTube Instagram และทุกช่องทาง ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันครับ
ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงเย็นนะครับผมเพิ่งกลับมาจากมหาลัย ก็เลยถือโอกาสนี้จะพามาดูหอพักแล้วกันนะ หอพักเนี่ยผมอยู่มา สอง ปี ถือว่าเป็นหอพักที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยอยู่แล้วกัน เพราะว่าผมเนี่ยสองปีแรกอย่างที่ผมเคยรีวิวหอพักเมื่อ สอง ปีที่แล้ว อันนั้นคือหอพักแรกที่ผมมาอยู่ของทุน Y T B ให้เขาเรียกว่าเป็นหอพักพิเศษแล้วกันนะครับ ซึ่งหลายๆอย่างมันก็มีแบบไม่สมบูรณ์หลายอย่างมาก แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ลองอยู่หมดแล้วนะครับ ทั้งเช่าบ้านอยู่บ้านก็มาสองหลังแล้วนะ แล้วก็ย้ายโยกย้ายหอพักไปมารวมถึงไปดูหอพักอื่นๆเนี่ยบางทีห้องหนึ่งอ่ะอยู่กันแปดคนเตียงสองชั้นก็มีรวมถึงผมไปดูหอพักตามเมืองอื่นๆด้วยอะไรประมาณนี้ซึ่งผมถือว่าอันเนี้ยมันเหมาะสมที่สุดแล้วที่ผมจะมาทำคลิปรีวิวเป็น standard นะครับเป็นมาตรฐานว่าหอพักที่มันมันควรจะเป็นอ่ะมันจะเป็นอย่างไรนะครับผมอ่ะหอพักนี้นะครับเป็นหอพักของ Diyanet นะครับหรือว่าเป็นองค์กรศาสนาของตุรกีนะครับมาดูประตูเข้าอ่าประตูเข้าจะเป็นตรงนี้อันเนี้ยที่เห็นรั้วเนี่ยอันนี้เขาเพิ่งทำนะก็คือปีที่แล้วอ่ะปีแรกที่ผมมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่มีนะอ่ะเดี๋ยว insert ให้ดูเมื่อก่อนยังไม่มีตอนนี้คือมีแล้วอ่าก็คือความปลอดภัยสองชั้นอ่ะก่อนที่จะไปถึงหอพักอ่ะข้างนอกเนี่ยคือคนข้างนอกไม่สามารถเข้าไปได้ก็คือต้องคนที่มีกุญแจเท่านั้นก็คือคนที่อยู่ที่นี่อ่านี่คือหอพักนะครับอืม มา ไปดูไปเข้ากันเลยปุ๊บโอเคเปิดแล้วเข้ามาปุ๊บ โอ้ก็จะเจอกับบรรยากาศร่มรื่นแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งมันสำคัญนะเพราะว่าหอพักเนี่ยหลายๆหอพักมันจะอยู่กลางเมืองนะครับถ้าเป็นหอนอกแน่นอนอยู่แล้วมันจะอยู่กลางเมืองซึ่งไม่มีพื้นที่มันไม่มีบริเวณอย่างหอพักเก่าที่ผมเคยอยู่เนี่ยออกไปข้างล่างก็คือถนนเลยมีร้านค้าความวุ่นวายเต็มเต็มไปหมดนะกลางคืนก็แบบนอนไปก็บางทีก็มีแต่เสียงรถพยาบาลเสียงคนทะเลาะวิวาทก็มีรถตำรวจมารถดับเพลิงอะไรก็มีเต็มไปหมดเลยนะครับก็คือสมาธิไม่ค่อยมีบางครั้งเรากลับเรียนมาเหนื่อยๆแล้วเราต้องการสถานที่ที่อยากจะพักผ่อนอยากจะอยู่สบายๆแต่ว่าไม่มีพื้นที่และมันอยู่ใจกลางเมืองนะครับดังนั้นอันนี้ผมถือว่าเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆแล้วก็คือเข้ามาเนี่ยก่อนที่จะไปหอพักอันนั้นหอพักนะก็คือมันจะมีบริเวณเนี่ย ร่มรื่นนะครับคือกลับมาไหนๆคุณเข้ามานี่ก็เหมือนกับได้กลับมาชาร์จพลังงานให้ตัวเองนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็จะมีเป็นน้ำพุนะครับน้ำพุตรงกลางแล้วเนี่ยเขาก็มีเป็น แบบ ก็ตามนั้นแหละไม่รู้จะอธิบายยังไงผมชอบนะเพราะว่าผมสามารถที่จะบินโดรน เอฟ พี วี แบบแบบว่าลอดไปมาอันนี้ได้หมดมันมีเป็นพื้นที่บริเวณส่วนตัวเลยอะไรประมาณนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ อ่านี่ก็จะเป็นเป้าธนูที่ผม <laughs> เล่นนะครับผมพาธนูมาจากไทยนะเอออย่างที่บอกเมื่อกี้หลังจากที่เปลี่ยนคนดูแลหอคนใหม่เนี่ยมีการพัฒนาอะไรเยอะแล้วก็ผมอะบินโดรนอะไรแถวนี้ใช่ไหมแบบฝึกหลบหลีกสิ่งกีดขวางอะไรแบบนี้ก็ทำซ้ำๆจนเขาแบบเออชอบแล้วเขาก็ซื้อโดรนตามแล้วก็อยากเล่นตาม <laughs> นะครับแล้วก็ตรงนี้มีสนามหญ้าเทียมด้วยนะอืมสนามหญ้าเทียมก็สามารถเล่นแล้วแต่ที่เราจะเล่นเลยเราจะเล่นวอลเลย์บอลก็ได้เราจะเล่นฟุตบอลก็ได้แล้วก็กลางคืนเนี่ยยังมีสปอตไลท์นะครับ มีเป็นสนามหญ้าแบบสมบูรณ์มากนะครับสนามหญ้าเทียมก็ประมาณตรงนี้แล้วก็ตรงที่ผ่านเมื่อกี้ก็จะเป็นศาลาไว้นั่งเล่นก็แล้วแต่คุณนะจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับจะพามาดูบริเวณข้างนอกก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในบางครั้งอ่ะช่วงสอบอะไรแบบเนี้ยเราไม่อยากที่จะอยู่ในห้องอ่ะเเราก็สามารถมาอ่านหนังสือข้างนอกได้หรือว่าตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะนี่ตัวหอพัก อ่านี่ก็จะเป็นตัวอาคารนะครับมีทั้งหมดสามชั้นแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่แต่ถ้าบ้านเขาเขาจะไม่ไม่ไม่นับชั้นนี้เขานับขึ้นไปก็คือสามชั้นอ่ะเข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นที่วางรองเท้านะเราต้องเปลี่ยนก่อนรองเท้า เอ่อคือวัฒนธรรมของตุรกีเนี่ยเขาจะใส่รองเท้าในบ้านก็คือใส่รองเท้าแตะในบ้านนะเออก็เปลี่ยนรองเท้ารองเท้าหลักที่เราใช้อะเราก็เปลี่ยนเก็บไว้นะครับอ่าประมาณนั้นนะครับผม อ่ะแล้วก็เรามาถึงด่านความปลอดภัยที่สองเมื่อกี้ด่านแรกผ่านแล้วกุญแจก็คือด่านที่สองเนี่ย เปอร์เปอร์ก็สแกนนิ้วนะครับคือคือปลอดภัยแน่นอนวงจรปิดก็มีแบบจับคือหอพักเก่าที่ผมเคยอยู่นะวงจรปิดไม่ทำงานนะ อันนี้ก็คือไม่ต้องกลัวของหายไม่ต้องอะไรเลย ปลอดภัยสุดๆอ่ะผ่านมาสแกนนิ้วเข้ามาปุ๊บ อ่ะก็จะเป็นแบบนี้ มาดูชั้นแรกก่อนชั้นแรกเข้ามานะครับจะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับทุกคนอ่าห้องนั่งเล่นก็ห้องนั่งเล่นชั้นแรกแล้วก็ เดี๋ยวก็เดี๋ยวอันนี้ที่ละหมาดมีคนอยู่เดี๋ยวรอเขาละหมาดเสร็จเดี๋ยวไปดูตรงอื่นก่อนไปไปจนสุดปุ๊บเนี่ยเราจะมาพบกับห้องอันนี้ก่อนห้องซักผ้าเครื่องซักผ้าเนี่ยจะบอกว่ามันแล้วแต่หอนะบางหอนี่ก็คือเราต้องใช้เงินนะครับก็คือแบบหยอดเหรียญนะครับผมบางหอเขาจะมีบริการซักให้หรือบางหอนี่ไม่มีเลยแต่ความดีงามของหอนี้ก็คือ เราซักเองได้เลยนะครับผมอ่ะมีเครื่องอันเนี้ยเป็นเครื่องปั่นนะก็คือเครื่องซักแล้วก็ส่วนของข้างบนเนี่ยเป็นเครื่องอบผ้านะครับความดีงามก็คือเราไม่จำเป็นต้องตากผ้าเลยเราซักเสร็จแล้วเราใส่เครื่องอบปุ๊บเนี่ย มันแห้งพร้อมที่จะใส่พับไปใส่ในตู้เก็บในตู้ได้เลยนะครับก็ดีงามนะก็มีหลายตู้อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้าเครื่องอยู่ไม่ใช่หลายตู้มีห้าเครื่องอยู่อ่ะแล้วก็ถัดมานะครับห้องแรกเราพามาดูปุ๊บห้องซักผ้าเดี๋ยวจะพาไปดูยิมมันมียิมด้วยนะ อ่ะในส่วนของยิมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดไฟนิดนึง ก็จะบอกว่ามันแล้วแต่หอนะ บางหอก็มีบางหอก็ไม่มีแต่ว่าหอมาตรฐานอะไรก็มี <laughs> อย่างหอเก่าที่ผมอยู่มาปีแรกๆที่มามันไม่มี แต่หอนี้มีมีอะไรบ้างมาดู ก็มีเป็นลู่วิ่งนะครับ มีสองลู่เลยนะ มีลู่วิ่ง แล้วก็มีดัมเบลยกน้ำหนักก็เลือกไปตามขนาดได้นะ ตัวเล็กก็มี ใครอยากซิทอัพอยากดึงอะไรก็ได้นะ อันนี้ก็มีแบบขนาดใหญ่หน่อยนะ อ่า แล้วก็มีเป็นจักรยานด้วย จักรยานในที่ร่มนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเล่นพวกเอออะไรนะ แถวแขนกล้ามเนื้อแถวเนี้ยนะครับผม แล้วก็มีเราไปนอนเล่นอะไรได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะก็อยู่หอนี้ผมก็เช้าๆนะ เช้าๆก็มันหนาวออกไปข้างนอกมันลำบากก็มาวิ่งบนลู่ก่อนนะครับ เช้าๆนะครับผมวันไหนที่มันขยันมันก็มานะครับ ส่วนตอนเย็นอ่ะผมก็จะเน้นออกไปออกกำลังกายข้างนอกแทนนะครับ จะตีแบดเอยเล่นธนูเอยหรือว่าบินโดรนเอยอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวพามาดูห้องที่สองนะครับ ห้องที่สองเป็นห้องละหมาด ตูตูดีงามพระรามเก้ามาก คือต้องบอกเนี่ยด้วยความที่ Diyanet เนี่ยเป็นองค์กรศาสนา นักเรียนของเขาก็คือเป็นนักเรียนที่เรียนศาสนา ดังนั้นอ่ะบรรยากาศที่เนี่ยผมชอบมากๆ มีการละหมาดฟัรดูนะครับ เป็นญะมาอะห์นะครับ ตลอดเวลานะก็คือห้า ห้าฟัรดูเนี่ยถ้าไม่ได้มีเรียนอะไรอ่ะก็มีการทำญะมาอะห์กันที่นี่ ผมก็สลับสลับกันไปนะ บางครั้งผมก็อาจารย์ บางครั้งผมก็เป็นอิหม่ามนะ เออบางคนก็แบบ เอ้ย นึกว่าผมเรียนศาสนาไม่ ผมไม่ได้เรียนศาสนา ผมเรียนสามัญ ผมเรียนด้านสื่อแต่เขาบอกว่า โอ้ นึกว่าเรียนศาสนาอะไรประมาณนั้น นี่ก็มีพวกอัลกุรอานกิตาบอะไรต่างๆ ถ้าใครจะอ่านก็อ่านได้ แต่ส่วนมากก็เขาวางประดับนั่นแหละ <laughs> เขาไม่ได้อ่านกันเหมือนกัน แต่ว่าช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยก็คือที่เนี่ยอบอุ่นมาก ก็คือมีการอ่านอัลกุรอานหลังหลังแบบละหมาดซุโบฮ์เสร็จนะครับกินซาโฮเสร็จเรียบร้อยหลังซุโบฮ์เนี่ยอ่านอัลกุรอานร่วมกันตรงนี้นะครับผมแบบเดือนรอมฎอนเนี่ยโคตรอบอุ่นนะก็คือบางคือเดือนรอมฎอนเราไม่ค่อยละหมาดตรงนี้หรอกเพราะว่าเราจะรวมตัวกันไปมัสยิดมากกว่า ซึ่งเป็นอะไรที่แบบผมชอบมากๆสังคมที่นี่ ซึ่งมันต่างตรงที่หอพักอื่นเนี่ยบางครั้งมันเป็นหอพักรัฐบาลนะครับหอพักคายาคาหรือว่า เค วาย เค หอพักนั้นน่ะมันจะเป็นหอพักที่แบบรวมไปหมดเลย รวมทั้งคนตุรกี รวมทั้งต่างชาติ รวมทั้งคนที่เป็นมุสลิม รวมทั้งคนที่เป็นศาสนาอื่นก็มี ดังนั้นมันจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเป็นระเบียบ อย่างห้องละหมาดมันก็มี แต่ว่ามันจะเล็ก แล้วก็มันจะสกปรก แล้วก็มันจะไม่ค่อยมีคนใช้นะ ประมาณนั้น แต่ที่เนี้ยโอเคมากๆเลย ผม ให้เลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกันบ้าง ชั้นแรกจบไปแล้วนะครับ สามห้อง ห้องละหมาด ห้องซักผ้า แล้วก็ยิมนะครับ เราขึ้นไปชั้นสองนะครับผม ชั้นสองเนี่ย เออ ที่เนี่ยไม่มีลิฟต์นะ ไม่มีลิฟต์ <laughs> ก็คือขึ้นบันไดอย่างนี้เลย ขึ้นบันไดเพียวๆอย่างนี้เลย สลามอะลัยกุม อ่ะ telefon konuşuyorsun. Tamam, sıkıntı yok. ก็ชั้นสองนะขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะเจอห้องนั่งเล่น ชั้นสองข้างล่างเมื่อกี้ก็ห้องนั่งเล่นเหมือนกัน แต่ว่าที่นี่ก็คือเหมือนเป็นห้องสมุดขนาดย่อมๆก็มีหนังสือให้อ่านบ้างนิดหน่อยนะครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูห้องนั่งเล่นที่มันเป็นห้องปิดนะ จะเป็นห้องนี้ อันนี้ห้องนั่งเล่นที่เป็นห้องปิด ก็จะเป็นแบบมีโต๊ะเก้าอี้ แล้วก็มีทีวี แล้วก็มันจะคึกคักมากๆเวลามีบอลก็คือทุกคนจะมารุมดูบอลกันในนี้นะเออดูบอลกันในนี้ก็ถือว่าอบอุ่นดีนะอ่ะเดี๋ยวต่อมาจะพาไปดูห้องทำงานห้องนั่งเรียนแล้วกันอ่ะห้องนั่งเรียนก็จะอยู่ชั้นนี้ ห้องนั่งเรียนเขาเรียกว่าห้องนั่งเรียนเหรอวะ ก็ห้องอ่านหนังสือแล้วกันนะห้องอ่านหนังสือก็จะอยู่ชั้นนี้เหมือนกันมา ไปห้องอ่านหนังสือ มีคนอยู่ในนั้นผมก็เลยไม่พูดแต่ข้อดีก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกอยากจะอ่านหนังสือบางครั้งอ่ะหอพักที่แบบไปไม่มีห้องอ่านหนังสือแบบเนี้ยยิ่งช่วงสอบอะไรแบบเนี้ยเราต้องไปอ่านหนังสือข้างนอกไปหาห้องสมุดข้างนอกมันจะทำให้รู้สึกอยากจะอ่านหนังสือเพราะว่าถ้าอยู่แต่ในห้องก็คือมันไม่ได้อ่านอ่ะมันนอนใช่ไหมแต่ความดีงามของการมีห้องนี้ก็คือเวลาเราเห็นทุกคนเนี่ยโอ้ยเขาตั้งใจเรียนอ่ะเขาตั้งใจอ่านหนังสือทุกคนก็จะแบบมาอ่านหนังสือกันแล้วก็ทำให้เรามีพละกำลังว่ามีกำลังใจในการที่จะเออต้องอ่านหนังสือด้วยแหละจะอยู่เฉยๆไม่ได้ประมาณนี้อ่ะต่อมาตรงนี้นะครับเป็นโรงอาหารอ่ะไปเปิดโร โรงอาหารตอนนี้อีกครึ่งชั่วโมงจะเป็นเวลาอาหารนะก็โรงอาหารก็จะประมาณนี้ถือว่ากว้างแล้วก็ดีงามมากซึ่งโรงอาหารเนี่ยมันจะมีเป็นเครื่องทำน้ำร้อนอ่ะ จะมีใครอยากกินน้ำร้อนก็เอาตรงนี้ได้หรือว่าน้ำเย็นก็ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มีชาด้วยทั้งหมดนี้ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะใครหิวตอนไหนน้ำเนี่ยจะต้มมาม่าอะไรก็ ตรงนี้เลยจัดได้เลยแล้วก็ความดีงามอันหนึ่งนะอันนี้จะจะบอกให้ก็คือ ปกติแล้วเนี่ย หอพักแทบทั้งหมดนะเขาไม่อนุญาตให้ทำอาหารนะหอพักที่ตุรกีหอหอพักนักศึกษาเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ทำอาหารซึ่งหอพักนี้ก็เหมือนกันก่อนที่เขาจะเปลี่ยนคนดูแลใหม่เนี่ยก็ก็ไม่อนุญาตให้ทำอาหารเหมือนกันแต่ว่าปีหลังเนี่ยตั้งแต่ที่ผมมาเริ่มมาอยู่ที่เนี่ยด้วยความที่เปลี่ยนคนดูแลหอใหม่แล้วก็เราแบบว่าสนิทกับคนดูแลเราก็สามารถขอเขาทำอาหารก็คือหลักการก็คือหาปลั๊กที่ไหนก็ได้แล้วก็พกเป็นหม้อหุงข้าวจากที่บ้านหม้อแล้วก็กระทะไฟฟ้าเสียบเข้าปุ๊บทำอาหารคือแบบดีงามทำอาหารคือเขาไม่ได้ห้ามเลยอันนี้หอนี้นะปีนี้นะไม่รู้ว่าปีหน้าเป็นยังไงแต่ว่าตอนที่คนนี้ดูแลหอนี้ทำอาหารได้สุดยอดแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากละที่ล้างหน้าล้างตาล้างมือนะครับมีกระจกอะไรแบบนี้ก็หมดแล้วสำหรับชั้นชั้นอะไรวะหนึ่งสองชั้นสองเดี๋ยวไปชั้นสามชั้นสามเนี่ยจะเป็นส่วนของหอพักเดี๋ยวผมจะพาไปดูสักห้องแล้วกันนะว่าเตียงเป็นอย่างไรห้องน้ำเป็นอย่างไรนะขึ้นไป เนี่ยสังเกตว่าตั้งแต่ขึ้นมาเมื่อกี้ผมไม่ได้บอกข้างล่างคือทุกจุดมีวงจรปิดสมมติว่าขึ้นมาตรงนี้ก็มีวงจรปิดเหมือนกัน ฉะนั้น หายห่วงได้เลยว่าทรัพย์สินของคุณจะไม่ถูกขโมยหรือว่าจะไม่หายไปนะอย่างตอนนี้ อันนี้ก็วงจรปิดอีกตัวหนึ่งนะครับก็ อุ่นใจแน่นอนอยู่ตรงนี้ไม่เคยของหายแล้วก็ Wi-Fi เรื่องของ Wi-Fi Wi-Fi ถือว่าดีนะหอพักเก่าที่ผมเคยอยู่ Wi-Fi ไม่ดีไม่ดีเท่านี้คือแค่ดู YouTube มันก็ กระตุกแล้วก็ต้องดูแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แต่อันเนี้ยดูคลิป โฟร์ เค ได้ <laughs> ก็ดีงามนะมีเราเตอร์ทุกอันเลยอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าห้องเป็นอย่างไรอ่านี่ไม่มีคนนะมันจะเป็นเตียงอ่ะเดี๋ยวเปิดไฟนิดหน่อยเปิดไฟนิดนึงโอเคสว่างมากไฟอ่ะอ่ะมันเป็นเตียงแบบเนี้ยเตียงแบบเดี่ยวเลยนะแล้วก็เตียงดีมากทุกคนคือบางหออ่ะอย่างที่บอกเมื่อกี้บางหออยู่กันแบบเตียงสองชั้นนึกออกปะแล้วเตียงสองชั้นมันมันไม่รอดคนที่อยู่ข้างล่างอ่ะแบบพอคนข้างบนขยับมันก็แบบมันก็ตื่นแล้วมันก็ บางหอนะห้องหนึ่งอ่ะอยู่แปดคนเตียงสองชั้นแล้วก็อยู่แปดคนอีกแล้วมันอึดอัดมากแต่เนี่ยคือ one by one คือแต่ละคนก็อยู่แบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็เออมันอย่างเงี้ยคือเตียงมันสามารถเปิดได้แล้วก็เก็บเสบียงอะไรต่างๆไว้ข้างข้างล่างเตียงนะครับโอเคอย่างเนี้ยเขาก็ทิ้งเอ่อไว้ก็คือไม่ไม่กลัวของหายเนี่ยทิ้งไว้อย่างนี้เลยไม่กลัวของหายนะ คือของไม่หายแน่นอนก็ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีเป็นเอ่อ <laughs> มีเป็นตู้ให้คนละตู้เลยเก็บของสัมภาระอะไรได้ ก็ห้องก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันต่อไปก่อนที่จะไปดูห้องน้ำเป็นห้อง อ่าห้องผ้าตากผ้าก็ได้เหมือนแบบเมื่อกี้ จริงๆเราไม่ต้องตากผ้าก็ได้เราสามารถที่จะอบแล้วมันก็จะแห้งเลยแต่นี่เราก็ตากผ้าได้เหมือนกันสำหรับใครที่อยากจะตากนะ เออแล้วก็มีที่เตารีดอะไรแบบนี้เตารีดผ้าได้ไม่ต้องพาเตามาเองนะเออพามาก็รีดได้ประมาณนั้น <laughs> ไปส่วนชั้นบนสุดผมไม่น่าพาไปดูเพราะว่ามันคล้ายๆกันเนี่ยมันจะเป็นโถงเดินแบบนี้เลยแล้วก็จะมีห้อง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 นะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกมีเป็นห้องเก็บสัมภาระนะก็คือสัมภาระทั้งหมดพวกกระเป๋าต่างๆก็จะมารวมอยู่ตรงนี้ก็จะรกๆหน่อยนะรกๆหน่อยแล้วก็มีเป็น อ่างล้างหน้านะครับอ่างล้างหน้าเหมือนเดิมเลยล้างหน้าล้างตาล้างจานอะไรอาบน้ำละหมาดก็ได้เหมือนกันอ่ะห้องน้ำเป็นอย่างไรปะเราไปดูห้องน้ำว่าเป็นอย่างไรพอดูห้องไอ้นี่ก่อน ห้องน้ำก็คือจะเป็นส้วมแบบนั่งย่องนะครับเป็นส้วมนั่งย่องแบบนี้ อืมห้องน้ำเป็นอย่างนี้ นะครับ อ่ะประมาณนั้นเราไปดูห้องอาบน้ำกันต่อ ห้องอาบน้ำ มีคนอาบน้ำอยู่ มีคนอาบน้ำอยู่ ก็ผมจะพามาดูแบบนี้แล้วกัน ก็จะมีฝักบัวนะครับหนึ่งอันนะครับ แบบนี้ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้น้ำเย็นหรือน้ำอุ่น เพราะว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ย มันจะเย็น ฉะนั้นน้ำอุ่นสำคัญมากๆ ก็คือสบายใจได้เลยมีน้ำอุ่นให้อาบแน่นอน ก็จะเป็นห้องอาบน้ำแบบนี้ มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้อง ก็ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ประมาณนั้น <laughs> เดี๋ยวผมพามาดูห้องตัวเองบ้างแล้วกัน เพราะว่าที่พาไปดูเมื่อกี้มันเป็นห้องเบสิกนะก็คือเขาไม่ได้วาง layout กันเอง ก็คือเขาวางเตียงแบบเดิมก็วางแบบนั้น มาดูห้องผมดีกว่า ห้องผมจะวางเตียงแบบอื่น คือเราจัดกันเอง อ่ะ ห้องผมจะเป็นแบบห้องนี้ ปุ๊บ อ่า ก็จะมีสี่เตียงเช่นเคยนะครับผม สี่เตียงเช่นเคย แต่ว่าผมจะทำให้มันดูกว้าง ผมก็เลยจัดเตียงให้มันอยู่ข้างๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนั้น ผมอยู่กับรูมเมทเป็นคนครับ คนประเทศ คนผิวสีแล้วกันนะ เขา เขาอ่านหนังสืออยู่ <laughs> ก็เตียงผมจะเป็นตรงนี้ อ่า จะจัดให้เป็นระเบียบ จริงๆไม่ได้จัดให้มันเป็นระเบียบเฉพาะตอนถ่ายคลิปนะ แต่ว่าตื่นนอนคือเราจัดให้เป็นระเบียบเลย เพราะว่าเรากลับเรียนอะ เราเหนื่อย เราไม่อยากที่จะเห็นมันรกแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกแบบมันอยู่ที่เดิมไม่มีการ ไม่มีการ reset ฉะนั้นการจัดเตียงหลังตื่นนอนเนี่ยจัดเตียงทันทีเนี่ยกลับมาปุ๊บมันจะสบายใจและมันจะรู้สึกว่ามันมีการ reset ตลอด แบบว่าเราเหนื่อยๆเรากลับมาเราก็ reset ตัวเองประมาณนั้น อ่ะ ส่วนของผมเนี่ย เออ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้พามาดูว่าเฟอร์นิเจอร์มันมีอะไรบ้างที่เขาให้นะ หลักๆคือเขาจะให้เป็นเตียง แล้วก็ไอ้นี่ที่อยู่ข้างเตียง แล้วก็ตู้หนึ่งอันนะครับ ส่วนนั้นเนี่ยผมของผมเองไม่ใช่ของเขานะ ก็คือเราใส่เสื้อผ้าเองนะครับ เสื้อผ้าเองนะครับผม ส่วนของตรงเนี้ยพวกสายชาร์จอะไร gadget เล็กน้อยๆก็เก็บตรงนี้ ผมเลือกที่จะอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันมีปลั๊ก เพราะว่าอุปกรณ์ของผมอะเยอะ <laughs> มันเลยต้องอยู่ใกล้ปลั๊กจะได้ชาร์จสะดวกนะครับผม ก็มีเป็นอันนี้นะครับผม ก็เหมือนกันของผมก็เหมือนกัน ก็จะมีเสบียงเยอะมาก เนี่ยเปิดมาเป็นโชคอย่างนี้ เป็นเสบียงอาหาร <laughs> แล้วก็มีเป็นหม้อหุงข้าวตรงนั้นนะ กระทะไฟฟ้า คือมันจำเป็นอะ คนไทยเรา มันจำเป็นเราอยู่กับอาหารเขาไม่ได้ อะไรวะ กินข้าวกับถั่ว บางครั้งกินผักเฉยๆ กินไข่ต้มเฉยๆ อะไรมันจะอิ่มได้ยังไง มันอยู่ไม่ได้ <laughs> นะครับ มันต้องทำอาหาร ส่วนกระเป๋าต่างๆ เราก็เก็บข้างบนได้ นี่จะลกในนั้นนี่จะตากอย่างนี้ อ่ะ เนี่ย ไหนผมวางกุญแจงี้เลย แต่ว่าเวลาผมออกไปข้างนอกผมก็เอากุญแจออก ผมล็อก คนอื่นเขาไม่ได้ล็อก เพราะว่ายังไงยังไงมันปลอดภัยอยู่แล้ว แต่ว่าผมก็ล็อกเนาะ เพราะว่ามัน <laughs> มูลค่าศูนย์ อย่างที่บอกเมื่อกี้ ผมเสื้อผ้าผมเก็บไว้ที่นั่นแทน เพราะว่าตรงนี้มันจะเก็บน้อยๆเอง จะตากพวกหมอนกันหนาวอะไรแบบนี้ แต่ว่าของตรงนี้จะเป็นของมีค่านะครับผม อย่างพวกโน้ตบุ๊ก แม็ก กล้องเลนส์ กล้องหลายตัว ไฟ ไมค์ โดรนอะไรแบบนี้ ทั้งหมดก็เกือบ สองแสน นะ ก็ถือว่าหลายตังค์อยู่นะครับ ฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่ผมชอบหอพักนี้ เพราะว่ามันปลอดภัยนะครับ มันปลอดภัยหายห่วงไม่มีของหายแน่นอนนะครับผม ประมาณนั้น เนี่ยกลับหอเมื่อกี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วใช่ไหมก็ได้พักแป๊บเดียวก็ตอนนี้ใกล้มืดแล้ว จะเล่นแบดออกกำลังกายนิดนึงนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งลืมบอกเลยนะครับผมสำหรับคนคนที่ถามว่าหอพักมีแอร์ไหมไม่มีนะเพราะว่าที่เนี่ยมันหนาวอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่ารู้สึกร้อนเราก็แค่เปิดหน้าต่างให้มันลมมันเข้ามาแค่นี้มันก็หนาวจะแย่อยู่แล้ว ข้างในหอมันมีอย่างเดียวก็คือเป็นฮีเตอร์เป็นเครื่องที่มันจะทำให้ห้องเนี่ยอุ่นนะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมขาวๆในหอนะมันไม่มีพัดลมนะแล้วก็ไม่มีแอร์ด้วยมันจะมีแค่เครื่องนี้ไอ้เครื่องเหลี่ยมๆเนี่ยในหน้าหนาวคือมันจะคือไอ้เครื่องนี้มันจะร้อนมากๆแล้วมันทำให้ห้องของเราอะร้อนหรือว่าอบอุ่นแต่ถ้าช่วงนี้มันยังไม่หนาวมากก็จะเห็นว่าเราจะเปิดหน้าต่างไว้ลมข้างนอกมันก็จะเข้ามันก็ทำให้แบบไม่จำเป็นจะต้องใช้แอร์นะไม่จำเป็นต้องใช้แอร์ประมาณนั้นเออประมาณนั้นมันจะมีแค่นั้นเลยเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าอยากจะติดตามแบบใกล้ชิดนะครับสามารถไปติดตามที่ Instagram ของผมได้เลยแล้วก็ผมจะอัปเดตสตอรี่ทุกวันนะครับผมครับเจอกัน
Cerah. Hmm. Dengar suara ni? Dengar suara tak? Apa dalam net ni? Apa yang nak mampus? Oh, ni nak mampus.
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เล่นแป๊บเดียวก็มืดแล้วนะอ่าอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีสปอตไลท์ก็คือเราสามารถกลางคืนก็สามารถเล่นได้ ก็ตั้งเป้าหมายไว้นะเออว่าออกกำลังกายนะครับ อย่างน้อยนะครับผมวันละ สามสิบ นาทีนะครับผมเพื่อที่จะเออให้มันมีสุขภาพที่ดีหน่อยนะกันนะครับทุกคน พอเล่นเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บเราก็ปิดไฟได้อ่ะปิดไฟไหนวะที่ปิด อือหาไม่เจอ โอ้ยปิดตรงไหนวะ ค่อยปิดแล้วกัน ปิดคลิปก่อนสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเจอกันไป